ผ้าเช็ดหน้าหรือว่า bandana นะครับ รวมถึงบางคนเรียกว่า bandage เรียกว่า handkerchief เรียกว่า hank เฉยๆ สั้นๆ ก็เป็นอุปกรณ์ที่ใน community หนุ่มนักบิดนะครับ ขี่มอเตอร์ไซค์หรือว่าจะเป็นคนที่นิยมใช้งานใช้ชีวิต outdoor กลางแจ้งเนี่ย น่าจะเป็นอุปกรณ์ที่มีความสำคัญกับชีวิตอยู่พอสมควรนะครับ อุปกรณ์ตัวนี้หรือผ้าผืนนี้ผมไม่ได้ซื้อเองนะ แต่เป็นตัวอย่างให้ดูนะครับ ส่วนราคาลิงก์อะไร ผมคิดว่าพี่ๆเพื่อนๆน่าจะเข้าไปซื้อกันในร้านออนไลน์ได้เยอะแยะนะครับ ไม่จำกัดยี่ห้อหรืออะไรก็ตาม เพียงแต่ว่าวันนี้จะมาแนะนำว่ามันมีประโยชน์ใช้งานยังไงบ้าง บางคนก็คาดไม่ถึงเหมือนกันนะว่าผ้ามันทำอะไรได้ขนาดนี้เหรอครับ อุปกรณ์ตัวนี้ผมยืมมารีวิวนะครับ คุณแอชเป็นเจ้าของเนาะ ราคาผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะ ถ้าทราบเดี๋ยวผมจะให้ไว้ใต้คลิปแล้วกันนะครับ โดยเจ้าของเขาบอกว่าอยากจะให้ผมพูดถึงเรื่อง การใช้งานประโยชน์ของผ้าที่มีขนาดประมาณนี้นะครับ ซึ่งส่วนตัวผมเองอะผมเคยพกผ้าเช็ดหน้าอยู่ตอนเด็กๆนะ แต่พอโตขึ้นก็ไม่ค่อยได้พกแล้วนะครับ เนื่องด้วย ลักษณะการใช้ชีวิตที่เปลี่ยนไปด้วยนะครับ แล้วก็ อาจจะไม่ค่อยชอบเช็ดหน้าเท่าไหร่นะ แต่เอาเป็นว่าวันนี้ก็มาดูกันแล้วกันนะครับ handkerchief หรือว่า hank นะครับ ผ้าเช็ดหน้าเช็ดมือ อะไรก็ตามเนี่ย ผมดูในซีรีส์ The Walking Dead นะครับ กับเกม Days Gone จะมีตัวละครนะครับของซีรีส์ก็คือ Daryl Dixon นะเขาจะพกผ้า handkerchief เป็นเศษผ้าสีแดงๆนะครับ หรือเป็น rag rag คือเศษผ้าแบบผ้าขี้ริ้วประมาณนั้นนะครับ เขาจะเหน็บไว้ที่กระเป๋ากางเกงด้านท้าย ด้านหลังตรงก้นนะไม่รู้ขวาหรือซ้าย ถ้าถนัดขวาส่วนใหญ่ก็เหน็บทางขวาอะไรประมาณนี้ เป็นสีแดง ซึ่งผมรู้สึกว่ามันเป็นสัญลักษณ์ของ biker นะครับ พวกขี่มอเตอร์ไซค์นะ อันนี้ก็เป็นผ้าเท่าที่ดูน่าจะเป็น ผ้า เรยอนหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ ผมคงต้องไปถามหม่าม้าผมดูเพราะหม่าม้าผมเขาดูออกว่ามันเป็นผ้าอะไร คือไม่ใช่ cotton นะครับ บอกไปอย่างนี้ก่อน เพราะว่า ความบางกับน้ำหนักเนี่ยมันค่อนข้างที่จะบางแล้วมันน้ำหนักเบา ถ้าเป็น cotton ผืนแบบนี้มันน่าจะหนักกว่านี้นะครับ มาชั่งน้ำหนักดูบางคนแคร์ว่าเอ้ยมันหนักแค่ไหนนะครับ สีนี่อย่างกับเสื้อผ้าผู้หญิงเลยนะ เสื้อคุณผู้หญิง 32 กรัมเท่านั้นนะครับ ก็ไม่ได้หนักอะไรมากมาย ลายก็จะมีลายหลากหลายเนาะ แบบเป็นสีแบบไม่มีลายก็มี อันนี้ นะครับ จะบอกว่าเป็น แบรนด์ KAVU นะครับ Seattle นะครับ Seattle USA Seattle นะครับ Seattle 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 นะครับ Seattle USA นะครับ Seattle ก็อยู่วอชิงตัน เป็นเมืองหนึ่งนะครับ ใกล้ๆวอชิงตันนะ KAVU เป็นแบรนด์เนาะ เขาก็จะมีลักษณะเป็นผ้าสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับจัตุรัสก็คือ กว้างคูณยาวเท่ากันนะครับก็จะมีสีสดใสเยอะแยะเลยนี่มันเป็นสีแบบเหมือนออกแนวลาตินเม็กซิกันหรือว่าอินโดนีเซียนหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มีลายสองหน้าเลยนะครับขนาดก็ใหญ่พอสมควรเลยเดี๋ยวผมจะลองวัดให้ดูนะครับว่า กว้างประมาณเท่าไหร่ได้นะครับ คร่าวๆแล้วกันเนาะ ความกว้างของเจ้าตัวนี้อยู่ที่ประมาณ เกือบจะ60เซนติเมตรคูณ60เซนนะครับก็คือ24คูณ24 นิ้วนะก็จัดว่าเป็นผ้าที่ค่อนข้างใหญ่นะครับโดยวัตถุประสงค์ของการใช้งานผ้านะครับส่วนใหญ่ก็คนเราก็จะนึกถึงการนำมาห่อหุ้มมาห่มมาปิดมาบังนะครับรวมถึงอาจจะเรียกว่าเป็นการเช็ดทำความสะอาดอะไรใดๆก็ตามนะครับก็แล้วแต่ว่าจะเอาไปใช้อะไรนะแต่ผ้าเองก็ไม่ได้มีประโยชน์แค่ห่อหุ้มหรือเช็ดเท่านั้นนะครับแบบปิดหน้าปิดตัวนะครับมันยังมีประโยชน์อย่างอื่นอีกอย่างเช่น ในกรณีที่ บาดเจ็บจำเป็นต้องทำ splint นะครับแบบฉุกเฉินก็อาจจะนำมา ทบนะครับแล้วก็มัด รัดได้นะครับหรือว่าจะเป็นการรวบของเข้าด้วยกันนะครับจะเป็นการมัดผมจะเป็นการบังแดดนะใส่เข้าไปใต้หมวกแล้วก็ปิดนะเป็นผ้าคลุมหน้านะครับปิดกันฝุ่นกันความชื้นกันลมอะไรแบบนี้ นะอาจจะกันรังสี UV ได้ไม่มากก็น้อยนะครับ รวมถึงอาจจะเป็นการใช้งานเป็นภาชนะก็ได้นะครับทำการมัดเป็นปมเข้าแล้วก็เอาของใส่เข้าไปนะครับอย่างเช่นผม ใช้ชีวิตกลางแจ้งในป่าผมมีผ้าเช็ดหน้าอยู่แบบนี้นะผืนใหญ่ผมก็เอา ลูกสนใส่เข้าไปแล้วก็มัดแล้วก็ถือกลับมาแคมป์เพื่อมาก่อไฟหรือว่าจะเป็นผลไม้ที่จำเป็นจะต้องมีภาชนะใส่บางทีกระเป๋ากางเกงใส่ไปแล้วมัน บี้มันเละนะครับก็เอา ของวางใส่เข้าไปผลไม้หรืออะไรก็ตามนะใส่เข้าไปแล้วห่อกลับมาก็ได้นะครับจะเป็นสมุนไพรจะเป็นอาหารเป็นอะไรก็ตามหรือจะใช้เช็ดมือทำความสะอาดเช็ดตัวเวลาอาบน้ำเช็ดผมพวกนี้ก็ได้ด้วยนะครับหลักๆก็ จะใช้งานเป็นลักษณะนั้นได้เหมือนกันนะครับบางคนก็เข้าใจครับว่าผ้าเช็ดหน้าก็เอาไว้เช็ดหน้าทำความสะอาดอย่างเดียวนะครับใช้ทำอย่างอื่นได้น้อยนะครับคือถ้ามีไว้ผมว่าประโยชน์ของมันก็ มีมากกว่าแค่ใช้เช็ดใช้ห่มนะมันก็เยอะแยะอยู่นะครับก็ไม่มีอะไรมากก็เป็น คำแนะนำสั้นๆนะครับซึ่งผ้าก็มีหลายวัสดุส่วนตัวผมเองผมชอบ วัสดุธรรมชาตินะครับ feeling เวลาจับสัมผัสมันดีกว่าตัวนี้มันเป็นสังเคราะห์นะครับ น่าจะเป็นเรยอนเป็นอะไรพวกนี้นะครับมันจะบางนะแห้งเร็วมากนะครับเพราะว่า ไนลอนเนี่ยมันไม่ดูดซึมความชื้นและน้ำเท่ากับ cotton เนาะ cotton น้ำหนักมันเยอะนะครับเส้นแดงมันจะฟูแต่ตัวนี้มัน เบาบางนะครับเนี่ยเวลาบี้ compress เหลือเล็กนิดเดียวเองแค่นี้เองนะครับถ้าเป็น cotton นี่มันจะฟูเลย60 60นี่คือ เช็ดผมเช็ดหน้านะครับรองนั่งก็ได้บางทีแบบมันเปื้อนมาอะไรเงี้ยก็ ลองนั่งกลางป่าหรือว่าคุกเข่าเอาของใส่ทำอะไร bushcraft อะไรเงี้ยนะครับได้นะก็เป็นข้อมูลสั้นๆแค่นี้5นาที6นาทีแล้วเจอกันใหม่ episode หน้าขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมอยู่ในรีวิว playlist Urban Gear Survival Gear บ๊ายบายครับ HEBI RAIDEN out.